สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง มีชื่อตอนว่าถึงบอนนี่ โดยที่เนื้อหาสปอยในตอนนี้ก็จะมีข้อความหลุดมาแค่สิบบรรทัดเท่านั้นนะฮะ โดยที่บรรทัดแรกนั่นคือเรื่องราวการเปิดเผยเกี่ยวกับการที่คุมานั้นมาที่หมู่บ้านฟูชา ซึ่งในตอนนี้ก็ได้มีการอธิบายนะว่าในช่วงเวลาที่ดราก้อนและคณะปฏิวัติได้มาถึงที่อาณาจักรโกอา ในตอนนั้นก็จะมีเรื่องราวแปลกๆที่ดราก้อนเขานั้นได้หายตัวไปบ่อยครั้ง มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้คุมานั้นเกิดสงสัยขึ้นมาและหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดก็เลยทำให้คุมะสรุปได้นะว่าลูฟี่นั้นเป็นลูกของดราก้อน และหลังจากที่คุมานั้นมาที่หมู่บ้านฟูชาเนี่ยเขานั้นก็ได้เห็นลูฟี่กำลังฝึกใช้ความสามารถพลังผลปีศาจที่ในตอนนั้นลูฟี่นั้นรู้แค่ว่าร่างกายของเขาเป็นยางก็เท่านั้น แต่ว่าหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะคุมะเขานั้นมาหาลูฟี่ที่เป็นลูกของดราก้อนทำไม และคุมานั้นรู้หรือเปล่านะลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีความสามารถพลังเทพแบบโดทินิกา ส่วนเรื่องราวบรรทัดที่สองนั่นคือเรื่องราวที่น่าจากซอเบตซึ่งหลังจากที่บอนนี่ได้มีการมารักษาตัวในตอนนั้นเนี่ยเราก็จะได้รู้นะว่าราชินีคอนนี่เธอนั้นรับรู้ตัวตนอัลฟาหนึ่งใน ซี พี เอ็กซ์ ที่ปลอมตัวมาเป็นพยาบาลสาวในตอนนั้นเนี่ยเธอนั่นคือตัวแทนของรัฐบาลโลกที่มาจับตาดูบอนนี่และเมื่อรู้แบบนั้นราชินีคอนนี่ก็เลยตัดสินใจวางแผนการหลบหนีกับบอนนี่หลังจากนั้น และต่อมาบรรทัดที่สามนั้นก็จะเป็นเรื่องราวการต่อสู้ที่เนื้อเรื่องในตอนนี้ได้มีการบอกว่าบอนนี่เนี่ยเธอนั้นใช้ความสามารถพลังผลปีศาจที่เรียกว่าอนาคตที่บิดเบี้ยวซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะได้เห็นบอนนี่นั้นใช้ไปแล้วนะฮะแต่ว่าในครั้งนี้บอนนี่เธอนั้นจินตนาการนะว่าตัวเองนั้นเป็นเทพโดทินิกาแล้วก็ใช้ความสามารถอนาคตของเธอในการต่อสู้จนมันทำให้สุดท้ายแล้วบอนนี่เนี่ยก็สามารถชนะอัลฟา ซี พี เอ็กซ์ ที่จับตาดูเธอในตอนนั้นได้สำเร็จ แล้วก็มาที่เรื่องราวที่บรรทัดสุดท้ายเนี่ยนั่นคือข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชงดนั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาสปอยทั้งหมดที่ได้มีการหลุดมาในตอนนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ